หน่อย
หน้าอะไรอะลิ
นาติเตะมา
เด็กๆพร้อมที่จะอ่านกันหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะในห้อง เด็กๆดู
เนี่ย
พบกันนะ บทที่แปด
แบ
อ่าเด็กๆดูในช่องสีฟ้าก่อน ขอไข่ไม้เอก
ขอขวดไม่เอก
ขอขวดไม้เอก
ขอขวดไม่เอก
ขอชิงไม้เอก
ขอสี่ไม่เอก
ขอถุงไม้เอก
วางนี้ลูก วางมานี่วางมานี่
เอก
ขอฐานไม้เอก
ขอทอไม่เอก
ขอพึ่งไม้เอก
ขอมือไม่เอ
ขอฝาไม้เอก
ก ขอไม่เอก
ขอศาลาไม้เอก
ทอไม่เอก
สอฤาษีไม้เอก
สี่ไม่เอ
สอเสือไม้เอก
ก ขอเสือไม่เอก
หหีบไม้เอ ก
ขออีไม่เอก
ไปดูคำที่หนึ่งนะคะ หอเอเห ไม้เอกเห ไม้เอกเห ต่อไปคำที่สองขอไอไข่ ไม้เอกไข่ ต่อไปสออีสี ไม้เอกสี หอแอแห
ขอแอ
ไม้เอกแห
ขอแอ
หออาขา
ขออา
ไม้เอกขา
เออา
ต่อไปฝอไอไฟ ไม้เอกไฟ
ไอเอไฟ
ต่อไปฝออาฝา
ขออาขา
ไม้เอกฝา
ขา
หออ
ไอ
หอ
ขออา
ไม้เอกหอ
ไอเอ
หอลูกไม่ใช่หอ
ว
หออหอไม้เอกหอ
อ
ต่อไป ฝอ อาฝา
ฝอ
ผออาผา
อาฝา ฝอ
ไม่เอกผา
อา ฝา เอฝา
ต่อไปทออถอ
ถอ ถอ
ไม่เอกทอ
เออ
โอ้ไม่มองกระดานเลยลูก ต่อไปแถวที่สองนะคะ อลีนอ่านตามด้วยนะลูกขออีขี
ขอ อี
ไม่เอกขี
ต
หอี เอาเหา
อ
ไม่เอกเห่า
เหา ไม่เอเบา
ต่อไป ขออูขู ไม่เอกคู
เอกู
ต่อไป หอแอแผ
แผ
ไม่เอกแพ
เอ
ขอเอาเขา
ขอ
ไม่เอกเขา
เอเขา
ขออือขือ
ขอ
ไม่เอกคือ
เออ
สอไอใส ไม่เอกใส ฝออฝอ
ขอ ผอ
ไม่เอกฟอ
ไม่เอพอ
หอ อูสู ไม่เอกสู อ่าต่อไปนะคะถออีถี ไม่เอกที อ่าแถวที่สามลูก สอไอใส
ไอสาย
ไม่เอกใส
เอใจ
ขออือขือ
อื
ไม่เอกคือ
อ เอคือ
ใส่อะไรลูก ใส่คือ
ไป
ต่อไป
คือ
ชออูชู
ขอ ชู
ไม่เอกชู
ไอเอชู
ชออีฉี
ทีสี
ไม่เอกชี
สี
ชูชี สอไอใส ไม่เอกใส่ ตออูตู ไม่โทตู้ ใส่ตู้
ใส่ตู้
ออาผา
หอ
ไม่เอกพา
เอา
ฝออีฝี
ขอ อีผี
ผาฝี
ขอ
ขอไอไข่
ไอสาย
ไม่เอกไข่
ไอไก่
เสียงลูก กอไอไก่
ไอ
ไม่เอกไก่
ไก่ ไอไก่
ไข่อะไรคะ
ไข่ไก่
เก่งมากลูกไข่ไก่บอไอใบ
กอไอใบ
ขออาผา
อาหอ
ไม่เอกค่ะ
เอขอ
ใบขา
ไอขอ
ใบขาลูกไม่ใช่ใบขา ใบขา ต่อไป แถวที่สี่นะคะกออกอ
กอ
ขอ ไอไผ่
ไอ
ไม่เอกไผ่
หอย ไก
กออะไรคะ
่
กอไผ่ ต่อไป ขอไอไฝ ไม่เอกไฟ จอไอใจ ไฟใจ
ใจ ใจ
หออหอ
อหอ
ไม่เอกหอ ขอไอไข่ ไม่เอกไข่
ไม่เอไข่
หอไข่ ไม่ได้ยินเสียงเลย ไม่ได้ยินเสียงเลยลูก ต่อไป ฝออฝอ ไม่เอกฟอ ฝอแอแฝ ไม่เอกแฟ ฟอแฟ กอแอแก ไม่โทแก หออหอ ไม้เอกหอ แก้หอ สออูสู ไม้เอกสู ขออขอ สู่ขอ อ่าวันนี้เราอ่านบทที่แปดแค่สี่บรรทัดนี้ก่อนนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆอยู่บ้านทบทวนด้วยนะคะ น้องอลินอลินอ่านตามคุณครูไหมคะ
อ่านตามค่ะ
ค่ะอ่านแค่สี่บรรทัดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาอ่านถึง จบบทนะคะ
โอเคค่ะ
ทบทวนอ่านบทที่แปดด้วยนะคะอยู่ที่บ้าน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่เชอเบลเชอเบลอ่านทันไหม
ได้ค่ะ
เอาตอบ มันเหรอ
เชอเบล เชอเบลอ่านทันครูไหมลูก
อ่านทันค่ะ
โอเคอ่านแค่กี่บรรทัดก่อนลูก อ่านแค่สี่บรรทัดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาอ่านจบบทนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย